เอามาด้วยเหรอ
แล้วนี่อยู่
จงเบเดินแบบให้ดู
ไม่ได้ไม่ได้จริงๆจงเบแบบหน้าตานิดนึง
เขาปิดประตูแล้วอะ
อยู่นี่
ไม่แบบโอ้ไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
จงเบ
อาย
จงเบผอมอ่ะ
นี่จงเบเดินแบบไทย
อันไหนไหนจงไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปบอกว่าเดินเหมือนเดินสยามเลยอ่ะ
โอ้ จงเบใส่เพชรอะไรเห็นบอกว่าใส่เพชรด้วยใส่เพชรด้วยเหรอเครื่องประดับไหม
ครับ ไม่รู้ครับเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาให้ใส่หรือเปล่า
จงเบเดินกี่โมงอะ
ก็อีกประมาณสักชั่วโมงนึงสักหนึ่งทุ่ม
อ๋อเหรอ เดินเดินให้ดูเป็นออเดิร์ฟก่อนได้ปะ
กี่โมงแล้วอะตอนเนี้ย
ทุ่มครึ่งแล้ว
ทุ่มครึ่งเหรอ
เออ
2 ทุ่มมั้ง
2 ทุ่มอ่ะ
เดินนานปะ เดินยังไงอ่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวชุดเดียวเอง
ชุดเดียวอ๋อ
อันนี้ไง
ไม่มีเปลี่ยนชุดใช่ไหมมีชุดนี้ชุดเดียว
อันนี้ครับชุดนี้
อ๋อชุดนี้
อุ้ยติดเบอร์อะไรอ่ะขอเบอร์นี้ได้ป่ะ
finale ไหม
39
38
เก้า
ไหนสามอะไรอะ
39เออนั่นเลย
เก้า
อ๋อพอหญิงบอกว่าขอเบอร์นี้เอา38ไม่ใช่กู
ได้ซื้อหวยใหม่
วันนี้เขาไปซื้อนี่ด้วยนะหวยอ่ะ
ห่วย
ได้
อะไรนะซื้อ
หวย
ครั้ง
อ่ะ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ที่แล้วทวง
เอาไม่หวยหวยมาแล้วจ้าถ้าหวยนี่คือใต้ดินแหละแต่
จงเบ
ได้ดิเหรอเออเคนตาพูดหวยไงก็เลย
ว่าถ้าลอตเตอรี่
หวยโอเคตาบอก
อย่าว่าแค่ตา
ทำไมจะไม่ว่าเคนตาเดี๋ยวเราจะไปฟ้อง
อ่ะ
ฟังได้ฟังได้
ไม่สนใจเลยไม่
จงไปไม่กลัว
ไม่เป็นไรก็อุ๊ย
อุ้ย
หญิง
เจ็บมากอ่ะ
เกินมาก
เราเล่นเราเล่น
เอาอีกที
อย่าซื้อลอตเตอรี่39เลย
เออ เดี๋ยวซื้อด้วย
ซื้อซื้อซื้อจริงนะ
ซื้อด้วย
สองตัวโบราณ
ได้เลขจากจงเบแล้วเนี่ย
ทุกคนได้2 ล้าน2ล้าน2ล้าน2 ล้าน
นี่นั่ง
จะ
เลขท้ายมันจะได้
ที่ไหนอะ นั่งเรียนใช่ไหม
ได้แค่ 2,000
นั่งเรียนแล้วแบบติดเบอร์
คือ
ตัว
แกก็ที่ตรงไปเคยไป
เออ
ที่ไหน
โพไซดอน ซับเวย์
ไม่ไปเลย
เอลอะไรเงี้ย
ไม่ไปไม่รู้
อ่างอบนวด
จุงเวไม่รับ
คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจไง
ไม่
อย่ามาอย่ามาแอบ
ไม่เข้าใจไง
อย่ามาแอปรู้
เทพเจ้าไงจงเบโพไซดอน
ไปวันไหนล่ะ
จุงเบ
จง
เอาออกมาทำไมโทรศัพท์
ไม่จะได้เห็น
อะไรอะทำอะไรอะ
วันนี้ครับวันนี้วันนี้วันนี้ ไปแล้วเหรอ
เออชุดอย่างเงี้ยน่าถ่ายคู่มากเลย
โอเคครับ
ไม่ทำไมสั่นจมูก
ยังไงอะ
เออทำไมมันแบบดูเยอะอะ
ยังไงอะ สั่นอะไรอะ
เขาไฮไลท์ไง
สั่นจมูก
ทุกคนทำอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไฮไลท์ไฮไลท์
ไม่เชื่ออะไรเลย
หรอ
จริงไม่หรอก
จมูกมาสวยอยู่แล้ว
จะมือนี้
เอออ๋อจมูกอย่างเดียวที่ไม่ทำตรงอื่นทำหมดใช่ป่ะ
ทำตรงไหนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะเห็น
เออไม่ได้ทำอะไรเลย
ยิ้มหวานหวานหน่อย
แล้วนี่แบบ
ใช่คนธรรมชาติ
พี่เขารับ
ธรรมชาติ
ไปประกันตัว
มันอะไรกัน
ไปเดินแบบ
นะครับเข้ามาไม่ได้หรอครับ
ไม่รู้จะได้ดู
เดี๋ยวจะลองดูจะลอง
ไม่รู้อ่ะ
ที่นั่นเข้ามาไม่ได้หรอ
ดู ยังไม่แน่ใจ